สบายดีวัดสุขุสุคนสุหมองสุบอน วันนี้ก็มาเบิ่งเด็กๆก่อน เด็กๆดูพร้อมกัน อ่า อ่าเตอ
อย่าบายน้องเด้อบายน้องเด้อมือ
จะไปที่ป่าลุง
เออเนี่ยเนี่ยเอิง ว่าแม่ สบายดีป่ะลุงนะแม่ ผมว่าจะกินกิน นอนบ้านนี้ ไป หามหน่อยก็นอนน่ะ อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ย อืม
สบายดีพี่น้อง
อืมแม่เพิ่นก็บ่ได้หนีข้างได้ ถ้าบ่ค่อยขี้หายไปได้ดอก ครับ
มันเป็นมือ
<coughs> นะเอิงอันนะเอิง
อืม
บอคิ้ว
มันก็ยังได้
อืม
คิ้ว
มันก็ไม่เหมือนคิว
บ่คิ้วกินดอกมันนะ
แม่เลยหลังมือ
หลังแล้ว
มานั่งมานั่งเบิ่งน้องจอบหยอกน้องอ่ะ
จะไปที่ป่าลุง
เออ นางจบดีปิดในติ่งเสือ โอ้ย เฮ็ดท้องขี้โพอยู่ กินหลายห่านห่านติดบ่ถือติ่งมันแล้วน่ะ เออ
ติ่งก็เป็นติ่ง
แม่ล้างมือ
หลังแล้วบ่
แม่ล้างมือแม่
อ่า
ไปเช็ดไปเช็ดผู้แพ้ผู้พูนแพ้
ไปเสร็จไป
เอาไปแม่
ไปเช็ดไว้ไหม เช็ดบ่ให้เซ็นบ่เสร็จแล้วบ่อย่ามาบายน้องไหน
ให้ยำหัว
ไปเฮ็ด ฮะ
โอ้
ให้ยำหัว
โอ้ยเฮ็ดชงหัว <laughs>
โอ้ นอนหลับสบายเลย
ไปเบิ่งดูสิเฮ็ดทรงหัว ไปเบิ่งคนเฮ็ดทรงหัว เฮ็ดทรงผมเพิ่นก็สิเฮ็ดทรงหัวอีก เอาวีไว้ไว้วีดีๆเฮ็ดทรงผมดีๆ
ฮ่าฮ่า
เงี้ยงรถแว่นก็ได้ หาอ้ายเงี้ยงแน่
อืม
เยี่ยม
โอ้เงี้ยงมือเตี๋ยวแม่ง
เยี่ยมเยี่ยมแกแม่ เยี่ยมเยี่ยมแกแม่
อือฮึ
จ้ะ จ้ะ น้องนิ่มจ้ะ
โอ้ย
น้องนิ่ม จ้ะอืม นิ่มเอ้ย นิ่ม
เออชื่อนิน ลุงเพิ่นว่าชื่อหยังลงล่ะ
ชินิ่นลุงคุณละ
ชื่อเล่นชื่อเล่นนะ
อืมชินิ่นนะ
โอ้
โอ้
เออ หัวดังน้อยนอนหลับ
ชินิ่นว่าจะ
ดมน้องดมน้อง
อืม เดี๋ยวทำผมก่อน
<laughs>
เนี่ยไม่ต้องฟัง งานเลย งานเลย
นอนหลับก็กระปั้นอยู่ เออ
มาดมน้องไว้ไว้ไว้
น่าจังน้อยมันสิตื่นเนี่ยจังน้อยมันตื่นนะทำน้อยตื่นแล้วนี่ น่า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 ตื่นแล้ว
นี่ไงฉันพร้อมมาแล้ว
<laughs> เออพูนพูนพูน โอ้ย มันตื่นแล้วน่าน่าน่า
โอ้ย ส่งผมนั่นแหละ
เออ
แย่งแหวนแย่งมือเขียวแม่ง
นี่แหละ
แขวแม่งนะบ่ล่นออก
โอ้ ลูกแหวน
กินนมลาย แขวเลยแม่งบ่เสร็จออกแต่แขวเฮ้ย มันขาดดิ
อืม
มันขาดมันก็แล้วแล้ว
ฮะ อืม ฮะ พ่อ
โอ้ย น้องยิ้มเห็นในห้องอื่นเห็นยัง หืม
อย่าเลีย
น่ะ ทำหน่อยมันตื่นจะไปเช็ดน้ำใส่ไหม
เฮ้ย เฮ้
เอาน้ำผมไปใส่มันตื่นเด้ ทำหน่อย
เยอะยะ จะว่ายิ้ม ปตีนถือปตีนได้อะ
อืม อย่าว่าแนวนั้น
ให้ไพ่น้องนะให้ไพ่ ให้ไพ่น้อง
ให้เอื้อยนุด
ไป
เราบ่เอา
ให้เอื้อยนุดโอเคนะว่าให้นุด
ฮะ
ว่านะ
ให้ไพ่
ว่าให้ให้เอื้อยนุดว่านะ กินนะ
ไผ
ไอ้นุดเอื้อยนุด ไอ้นุด
อืม
อืม
ให้บ่
เอื้อยนุดไอ้นุด
ให้บ่
ให้เอื้อยนุด เอาให้ เอาเอาเอาให้เอาให้เอาเอา
ให้เอื้อยนุก เอื้อยนุก
เอาว่าเอาให้เอาให้
เอาเอากินนะ
เฮ้ย
เออว่าเป็นอยู่ซะมึงก็ได้
เอาเป็น
สบายดีป้าลุงใหม่ไหมไหม คันว่าเป็นไหมไหม
สบายดีป่าลุง
อืม <coughs> น้องนิ่มสบายดีเรื่อยๆอยู่ อึ้งยังบ่สบายดีอยู่
เออเนี่ยมันจะมาดี
เห็นไหมมาหาก็ได้
เอ้ย
ไว้ อาบอไปอาบเบิร์
หึ
อาบบีอาบเบิร์ อาบเบิร์อาบเบิร์
มืดเนาะ
ได้บอกแก
อยู่ซื่อ
อาดี
แสงแดดพี่น้อง
นั่งเด็ก
สีเหลืองเออเหอ
ข้ามกระเด็ก
เออ
ข้ามกระโป
จะไปที่ป่าลุง
ๆเอา
เออ
บอยคิว มามา
อืม
แขว
อืม
น่ะ ห่างจุบดี กวยอู น้อง
อืม
น้องนิ่ม
เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเฮ็ดให้
อืม
จด
อืม
เก่าเนี่ย
ไม่ว่านั่น
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งตีนนี่เบิ่ง เบิ่ง
มันยังหง
อืม กำลังอ้วนพี่น้องเอ้ย
มัน เรื่องสิตีแล้ว
อืมกำลังตื่นแหละ
มันจะหายแล้วมันจะหายแล้วมันจะหายแล้ว
นี่มันใช่เสือ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเนาะ
ผี
น่ะ
ใส่เสื้อพี่ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อพี่
เออ เอา <laughs> เออ มาฮอดนี่ก็ จบพอดีพี่น้องเอ้ย
แดงขึ้นดำโลด แดงขึ้นดำดำโลดนี่นี่นะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพเข้มแข็ง
แห้ง
สำเร็จหน้าที่ในการงานพี่น้อง
แห้งแห้งแห้ง
สบายด
สบายดี
ี